กลางสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเป็นเด็กจากเด็ก ๆ จากโรงเรียนไหนฮะ
มัธยมปากกลางค่ะ
เด็กๆจากมัธยมปากกลางเหรอ เราอยู่มอะไรแล้วครับ
อยู่ม.4 ค่ะ
อยู่ม.4อะไรคือของดีสำหรับหนูในมุมมองของความเป็นน่าน เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมน่านในมุมมองของหนูอะไรคือสิ่งที่สวยงามครับ
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ค่ะ แล้วก็
โอ้โห
ธรรมชาติของจังหวัดน่านค่ะ
และสหวิทยาเขตต่อไป
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์
ขอเชิญทุกท่านพบกับสหวิทยาเขตเวียงภูเวียง
และก็เรื่องราวของ ธรรมชาติโอ้โห พี่มีโอกาสเดินทางนะไป
โรงเรียนแรก ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน
หลาย ๆพื้นที่ ไปป่ากลาง ไป มณีพฤกษ์ ไปหมู่บ้านปางแก งดงามมาก ๆ เลย
ผู้อำนวยการโรงเรียนนายพรเทพเสนันตา
แล้วก็เรื่องราวธรรมชาติที่ไหน ในมุมมองของเราในมุมมองที่บอกว่าธรรมชาติสวยงามครับ
รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายรุ่งโรจน์เชียงแข็ง
ถนนลอยฟ้าค่ะ
นายปราโมทศรีวัฒนา
เล่นเล่นเล่นถนนลอยฟ้าที่ไหน
นางสาวขวัญชนกวงวิเศษ
ที่ชมพูภูคาเหรอ โอ้โห ต้องมาเที่ยวใช่ไหม
และนายศิรวัตรสอนนนทีกุล
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเที่ยวน่าน
สีประจำโรงเรียนแดนเหลือง
น่านไม่ได้แค่น่าเที่ยวแค่ช่วงของ high season เนาะ
ผู้ถือป้าย
เราเที่ยวได้ทั้งปีและมีพื้นที่ที่เที่ยวได้หลากหลาย
นางสาววิรัญญากาแก้ว ผู้ถือธง
โอเค มาร่วมกันนะทำให้เมืองน่าน
นายณัชนนท์คนสูง
เป็นเมืองที่น่าอยู่
คทากร
สำหรับทุกคน
นายกันตพงศ์อุดนัน
ไปด้วยกันครับขอบคุณนะสวัสดีครับ
นางสาวจัน